มีหมอประจำตัวแม่
ซื้อยาหม่องเขาทาทุกวัน ยาหม่องเวลายาไอ้หม่องอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคนละยี่ห้อ
ไอ จ้ะ
ตลาด
ตัวนี้เขาเป็นสมุนไพรแบบฟื้นฟูระดับเซลล์ค่ะแม่มันไม่เหมือนยาหม่องการทำงานไม่เหมือนกัน
อันนั้น ทาเวลาทาไปนอนก็หายปวดแต่ตื่นมาก็ปวดอีก
ค่ะ จ้ะแต่ถ้าตัวนี้ใช้เป็นประจำอาการจะค่อยๆดีขึ้นค่ะแม่ เพราะว่า คนรักกันเนาะ
เราชอบอ่ะ
อืม ใช่ความสุขของเรา
ความสุขของเรา แต่พอ ปวดชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเราลุกขึ้นมาแล้วก็เดินยืน
ตัวนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยแม่ดูแลทุกเรื่องเลย
มันแพงยายไม่มีตังค์
ไม่เป็นไร มันแพงยายก็มานวดเฉยๆไม่มีปัญหา
พูดถึงอย่าง
โอเค ปวดข้างเดียวเหรอ ข้างโน้นนานไหม
มันก็ปวดทั้งหมดเลย
อ่ะ มาทาหนูทาให้
เนี่ยปวดตั้งแต่เวลา
จ้ะแต่ตรงนั้นมันล้วงไม่ได้มันอยู่ตลาดเนี่ย
เนี่ย
มันไม่งั้นมันไม่หาย
ปวดน่องเนี่ย
ใช่
ลงมา
ต้อง
ไอ้อาการชานี่มันบ่งบอกว่าเส้นเลือดเราไหลเวียนไม่ค่อยดี
นั่นแหละ ใช่
เลือดมันไหลเวียนไม่ดี
ชาเนี่ยในมือก็ชา
ครับ
ใช่ค่ะนั่นแหละเลือดแม่ไม่ค่อยทำงานละ
แย่ แย่แล้วเนาะ
ก็ คือเราใช้งานเขามานานค่ะแม่คือตัวนี้แหละจะไปช่วยให้เราไหลเวียนดีขึ้นอย่างน้อยๆเราก็ไม่ทรมานนะคะ
ใช่
เราก็จะพอเราไม่ปวดไม่เมื่อยอารมณ์เราก็จะดี นั่นแหละ
อย่างนั้น
นั่นแหละเขาจะช่วยให้เราอารมณ์ดี
แต่อย่างนั้นเนี่ยอย่างที่พูดนั่นแหละ
ที่เราอารมณ์ไม่ดีเพราะว่าเราชาเราปวดเราเมื่อยเราก็เลยหงุดหงิดลูกหลานมาใกล้นะมึงอย่ามาใกล้กู
อยู่คนเดียวลูกหลานไปทำงานหมดแล้ว
เออ นี่แหละยิ่งดีเลยเห็นไหม